สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ที่บ้านของผมเอง ช่วงนี้เอเลียสไปทำอาชีพหนึ่งนั่นก็คือช่างทำความสะอาดบ้านนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะใช้บริการของเอเลียสและวางแผนที่จะแกล้งเขาโดยที่เขานั้นไม่รู้ว่านี่คือบ้านของผมเลย แล้วเรานั้นก็จะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์ให้เขาเอง นี่คือสเปรย์ทำความสะอาดที่เอเลียสจะใช้ แต่มันได้กลายเป็นสเปรย์สีขาวไปแล้ว ถ้าหากเขาทำอะไรผิดพลาดกับบ้านผมแล้วก็นะ ผมจะบอกเขาว่า นายโดนฉันเล่นงานแน่ ขอโทษน้องชายผ่านไลน์เลยใช่ไหมเฮ้ยแล้ว ID ไลน์เขาล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 น้ำยาทำความสะอาดผมเตรียมไว้ให้แล้วนะ เอาเฮ้ยทำอะไรนะ คืองี้นะ ฉันได้ดัดแปลงโถส้วมโดยการปลดล็อกตัวปล่อยน้ำลงโถและเปลี่ยนจากปล่อยลงมาเป็นปล่อยขึ้นแทนจากนั้นก็ มันเป็นการล้างหน้าที่เยี่ยมยอดเลยฉันว่าไปกันเถอะเอลิก็จะบอกว่านี่คือน้ำจากพระเจ้าเฮ้ยใช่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 อยู่แล้วนะ
มีใครอยู่ไหมครับ ผมพนักงานทำความสะอาด
เฮ้ยเข้ามาแล้วไปซ่อนตัว
ไม่ทราบว่ามีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับไปไหนกันหมดวะ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรตรงไหนมันสกปรกเราก็ทำแค่นั้นแหละเตรียมพร้อมโอ้ย ถ้าไม่ติดว่าประตูล็อกนะ จะเอาหำงัดเข้าให้ดู กลิ่นมันสดชื่นเหลือเกินอย่างนี้ต้องทำความสะอาด ตรงนี้สินะ ก้อนอะไรวะเนี่ยมันคือหน้าที่ โอ้มันตอดมือด้วย นั่นแหละลงไปแล้วมันจะ ไม่สุดยอดไปเลย ต้องกำจัดให้สิ้นซาก ว้าวเกือบแตกแล้ว
ฉันมีความรู้สึกว่าเอเลี่ยนจะโดนแล้วล่ะโดนเต็มๆด้วย
ได้กลิ่นอายความสกปรกแถวนี้ อยู่ไหนนะเฮ้ย นี่มัน หูฟังก็นึกว่าหูฟังที่แท้ดิวโดเฮ้ยแต่มันจิ้มกระป๋องเสร็จกูแล้ว
นายคิดว่าเขาไปเจออะไรบ้างในห้องของนายนะครับเฮ้ยฉันว่าเขาไปเจอของดีเข้าให้แล้วล่ะมันคือดิวโดมือสองอ่ะฉันเอามายัดตูดตัวเอง
เนี่ยทุยเปลืองน้ำยาบริษัทเนี่ย
อย่าบอกนะว่าจะเอาน้ำลายเช็ดนะ บ้าจริงๆเลย
ต้องประหยัดประหยัดหน่อยเดี๋ยวน้ำยาจะหมด สวยงาม คุณเกาะเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่ออกวะแล้วทำไมสีขาวแบบนี้น่ะเฮ้ย ออกดิวะเฮ้ย ชิบหายละทำไมยิ่งเช็ดยิ่งเปื้อนวะเนี่ยสวยแล้วกู น้ำยาล้างตูดแมว น่าจะใช้ได้นะ ล้างตูดแมวได้ก็ต้องล้างรูปได้เหมือนกันแหละ โอ้ไม่ เลอะไปหมดแล้วเนี่ย หัดทำความสะอาดตัวเองบ้างเพื่อนเองก็ต้องเช็ดเองนี่ไอ้ปลั๊กไฟงี่เง่าน้ำยาล้างห้องน้ำไม่ออกให้มันรู้ไป ขาวไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่ามันนานไปนะ แล้วเรามีรูปที่ฉันรักมากด้วยล่ะเฮ้ยไอเดียที่นายให้เขาใช้สเปรย์นั้นฉันว่าเป็นไอเดียที่ไม่เหมาะเลย เขาอาจจะใช้สเปรย์พ่นรูปนายแล้วก็ได้ นะนายอย่าพูดแบบนี้สิเขานั่นมันเป็นรูปที่ล้ำค่าอยู่นะเฮ้ยฉันว่าฉันสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วล่ะ เรารีบเข้าไปหาเขาและห้ามกันเถอะ จะรออะไรล่ะ รีบไปเลย ถ้าเป็นเหมือนที่นายพูดรับรองว่าไม่ดีแน่ เอลิสทำอะไรอยู่
มาได้ไงวะเนี่ยไอ้เบน
คือฉันอยากจะสารภาพว่าฉันแกล้งนาย
ไม่เห็นจะแกล้งกูตรงไหนเลย
ก็เรื่องที่เกิดในห้องน้ำไง
แล้วนี่อะไรวะเบน
ใช่ตัวนี้ฉันก็แกล้งนายเหมือนกัน ฉันเลยเข้ามาดูว่านายทำกับรูปฉันไหม ทำไมนายไม่เช็คให้ดีก่อนฮะ ก่อนที่นายจะทำนะ
ก็สเปรย์ทำความสะอาดที่กูใช้มันหมดอายุไงเล่า
รูปนี้เนี่ยเอลิสฉันห่วงมากนะ
ก็เห็นฝุ่นมันเกาะแล้วก็ต้องเช็ดดิวะ
เอลิสในฟังฉันนะ นั่นคือสเปรย์ที่จะทำความสะอาดรูปได้ แล้วนายไปใช้ขวดขาวทำไม นั่นมันสเปรย์พ่นกำแพง รูปฉันเปื้อนหมดเลยเห็นไหม
มันมีทางแก้ไม่ต้องเสียใจไปไอ้หำเว้ย
นายจะแก้มันยังไง
เผาทิ้งมั้งเอาอย่างงี้พากูไปที่ห้าง เดี๋ยวจะพาแก้ไขแล้วก็ทำให้สวยงามกว่าเดิมมึงนี่แกล้งอะไรไม่เข้าเรื่อง
นายจะทำอะไรกับมันนะเอเลียส
คุ้มผ้าแล้วก็เสียก็ไม่กระต่ายมั้ง
ไม่เอานะ
ไม่เอาหน้าหรอกแต่เอาตูดเว้ยไปขับรถให้กูเดี๋ยวนี้ตามมาแล้วเข้า
นายจะทำอะไรกับมัน
เงียบนะ
นายก็บอกฉันหน่อยสินั่นมันรูปของฉันนะ
จะแปลงโฉมมัน
นายได้อะไรมานะเอเลียส
สี
สีเนี่ยนะ
ใช่
แล้วนายจะเอามาทำอะไรนะเอเลียสไม่มีประโยชน์เลย
รู้จักปริญญาสายศิลปะไหม
ศิลปะเนี่ยนะ
วาดวงกลมกูยังเป็นสามเหลี่ยมเลย จงเชื่อใจฉันเบนเอ้ย
หวังว่าฉันจะไว้ใจนายได้นะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ฉันว่าควรจะให้ศิลปินเขาวาดเองดีกว่านะฉันไม่คิดหรอกว่านายจะวาดมันได้
จะ
ไม่เอาหน้าเอเลียส
เป็นอุบัติเหตุนะ
รูปของฉันเป็นอะไรไหมเนี่ยเบาๆหน่อยสิเอเลียสโอ้ยชนขอบประตูอีก
โอ้ขอโทษครับ เอาละนะ
เอเลียสฉันว่านายไม่ต้องทำหรอกนะ
ไม่ช่วยก็จะพูดนะ
งั้นนายก็เอาสีกล่องละ10ของนายไปแก้ไขให้ได้ซะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ยออกไปดิศิลปินก็จะทำภารกิจ
รูปมันจะต้องออกมาไม่ดีแน่ๆเลยล่ะ
บอกให้ออกไปช่างเขาจะทำงานเดี๋ยวนี้ออกไปเลย
เบน เอเลียสก็จะแก้ไขได้ไหม ฉันก็ ไม่มั่นใจหรอกนะ และฉันก็เตรียมใจแล้วด้วยว่ามันจะเป็นยังไง ให้เขาใช้เวลากับรูปฉัน อ๋อจะคิดยังไงให้เขาทำเนี่ย
เยี่ยมยอดนี่แหละรูปที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว สวยงาม มันเสร็จแล้ว
เอเลียสนายจะทำให้ฉันผิดหวังนะนายทำมันเสร็จแล้วใช่ไหม
อยู่แล้ว อยากดูหรือยัง จงคิดว่านี่คือศิลปะนะ
ฉันมองจากผ้าที่คลุมอยู่ข้างนอกนะเอเลียสมันไม่สวยเลย นี่นายแก้ไขรูปจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนจะเย็นๆอย่ามองแค่ภายนอกมัน ศิลปะไม่มีขอบเขต
มันหมายความว่ายังไงเอเลียส
การลงสีคือศิลปะ
ฉันเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว เปิดมันเอเลียส เปิดมัน เปิดมันออกเอเลียส เปิดมันออก เปิดมันออกเดี๋ยวนี้
พร้อมแล้วใช่ไหม
เปิดมันออกเอเลียส
โอ้ขอโทษขอโทษ มันสวยงามมากเลยล่ะ
นายรีบเปิดให้ฉันดูเถอะนะเอเลียสว่ามันจะเป็นขยะหรือว่าความสวยงามกันแน่
ไม่ใช่ขยะแน่นอน พร้อมไหม
โอ้พระเจ้าช่วย นี่เหรอเอเลียสศิลปะของนายนะ นายให้เด็กอนุบาลวาดกันเหรอ หลายเส้นก็ไม่ไปทางเดียวกันเอเลียส แล้วนกโง่ๆนี่ล่ะ นี่อะไร
นี่ไงก็ฉลามอ่ะ
แย่แย่สุดๆไปเลย นกบ้านนายแหละเป็นแบบนี้นะ
เนี่ยหลายเซน
แทนที่จะเพิ่มมูลค่านายกับรถมัน นายเอารูปของนายนะกลับไปนอนชักว่าวที่บ้านเลยไป นายไม่ใช่ศิลปินเอเลียสและไม่มีวัน ตายซะเถอะนะ